ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
พี่น้องที่รักในพระคริสต์เจ้า วันนี้เป็นวันเสาร์ของสัปดาห์ที่2เทศกาลปัสกา จากบทอ่านที่1นั้นเราเห็นพระศาสนาจักร ของพระเยซูเจ้าค่อยเจริญเติบโต มีสมาชิกเพิ่มขึ้น ปัญหาที่ตามมาก็คือ ไม่มีคนดูแล คนที่ยากจนคนที่ ต้องการความช่วยเหลือทางฝ่ายกายนี่นะครับ จึงเป็นปัญหาอย่างที่อัครสาวกต้องแก้ แล้วก็บรรดาสาวก หลังจากที่ได้พิจารณาดูแล้ว ก็เลือกเอา7คน ที่มีชื่อเสียงดีเปี่ยมด้วยพระจิตเจ้าและปรีชาญาณ และได้แต่งตั้งให้ท่านเหล่านี้ทำหน้าที่ หนึ่งใน7คนชื่อสเตเฟน ซึ่งเราก็ได้ทราบแล้วว่าท่านถูกฆ่าด้วยการทุ่มก้อนหิน ที่ประกาศยืนยันว่าท่านจะต้องประกาศพระเยซูเจ้าจนถึง จนกว่าชีวิตจะหาไม่ใช่ไหมครับ ส่วนบรรดาสาวกนั้นมีหน้าที่อะไรครับอุทิศตนสวดภาวนาและประกาศพระวรสาร ดังนั้นก็เมื่อแบ่งงานไปแล้วอัครสาวกก็มีเวลาสำหรับประกาศพระวรสารเต็มที่เลยนะครับ ส่วนพระวรสารวันนี้นั้น หลายครั้งในชีวิตเราพระเยซูเจ้ามาหาเราในเวลาที่เรามีความทุกข์ยากลำบาก เหมือนในพระวรสารวันนี้ พระองค์เดินบนผิวน้ำไปหาสาวก ขณะที่ทะเลปั่นป่วน และบรรดาพระสาวก กลัว พร้อมกับกรรเชียงแทบไม่ไหว ทุกวันนี้ พระเยซูเจ้าก็ยังทรงรักเรา พระองค์เป็นเอมมานูเอล คือพระเจ้าประทับอยู่กับเรา ทั้งในยามที่เรามีความสุข และในยามที่เรามีความทุกข์ เมื่อเราสวดภาวนา พระเจ้าก็ใช้เวลาฟังเรา เมื่อเราอ่านพระคัมภีร์ พระเจ้าก็ใช้เวลาคุยกับเรา ดังนั้นขอให้พี่น้องมีเวลาสวดภาวนาและอ่านพระคัมภีร์ทุกวันนะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้อง
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์